สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บปูเด้อจ้า อันนี้คือบรรยากาศทุ่งนา เพิ่นพากันเฮ็ดนาปรังเด้อจ้า แล้วก็จ้างรถปั่นเฮามาปั่นมารับจ้างปั่นนานะจ้ะ มารับจ้างปั่นนาแล้วก็จะมาหาเก็บปู ไปเบิ่งกันเด้อจ้าว่ามีปูหลายบ่อ่ามาถึงแล้ว พ่อกับน้องชายกำลังปั่นนาอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวก็เบิ่งก่อนนะจะมีปูบ่อุปกรณ์เขาก็มี ผู้ถัง ถุงมือ ป้องกันปูหนีบเด้อจ้า แล้วก็ ของใส่ปู แต่ที่เบิ่งตอนนี้ก็ยัง บ่ทันเห็นจากโตอยู่ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน มันสิมีปูบ่ปีนี้ปูหายาก บ่คือปีที่แล้วจ้ะ ปีที่แล้วนี่หลายคัก เออบ่เห็นจักโตเลย อ้าว เจอแล้วตัวหนึ่ง นี่ เห็นบ่น้อ <laughs> นี่คือปูนา นี่เด้อจ้ะ ได้แล้วปูตัวหนึ่ง นี่ ยังทันใส่ถุงมืออยู่ จ้า มาเก็บปูต่อกันเด้อจ้า ให้นี่ปูหลายๆ <laughs> คนเก็บปูก็หลาย นี่นี่นี่ตัวหนึ่งไตยัน อีกตัวหนึ่ง นี่ ได้หลายเติบแล้วเนาะจ้ะ นี่มันเห็นเฮามันก็สิหมุน ลงขี้ตมเลยเฮาก็ งมเอา มันก็มีไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ย่างเก็บ นี่ผู้เฒ่าหมู่เพิ่นก็พากันเก็บ พากันเก็บปู
แค่ผมญาติไป
มีอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เติบ วาย
เที่ยวไว้ก่อนแล้วไปจับไก่ก่อนแล้วพอดีอ่ะ
พุ่นอยู่ข้างหัวคะนาพุ่น นี่อีกตัวหนึ่ง มุดลงน้ำแล้ว แล้วก็งมเอา นี่ตรงนี้มี สามตัว เห็นคนยางมามุดลงน้ำหมดเลย ปึ๊บหนึ่งตัว สองตัว อืม ถ้าน้ำลึกๆมันจะจับยากจ้ะ เพราะว่ามันจะไต่หนีเขานะ จะไปหาหมองน้ำตื้นๆ นี่ เห็นคนย่างไปมันก็มุดเลย มันก็จำไว้ว่ามันมุดลงตรงใด
ไปเอาเข็มสามมาด้วยค่ะ
อืม
หาบ่ไหวมีบ่เหลือ การนั้น
ตัวนี้
ไม่เต้านี่ ใครที่ว่าเขาจะถึงป้าจะเป็น
ให้นี่ปูหลายอยู่แต่ว่าตัว บ่ค่อยใหญ่ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันจ้ะ
อืมนี่อ่ะดิ
เด้ออีพาไปเอาตัวใหญ่เห็นแล้ว วาย มุดเบิดแล้ว นี่ ปูแหล่ ย่างไปใกล้บ่ได้เลยมุดน้ำหนีก่อนเบิดเลย
อันพุทธฟองนั่น ว่านไปหารับ เดียวว่า เจ้าน้ำลงมาเจ้าของเฝ้าบ้านก็ดอกเดียว เพราะว่าแล้วมันมาได้ที่น้ำ
พุ่นตาได้บักลายพุ่น
เก็บยึดได้อยู่นี่เด้น่ะ
เก็บอยู่ให้เดียวนี่ติตา
เออน่ะ งวกหาหมูก็บ่เห็นที่
ตัว ต่อคู่ตั้งไว้ <laughs> น้ำไหลตั้งมาอยู่คู่สีขวมก่อนนะ ลุยขี้ตมก็เมื่อยคือกัน
บ่เห็นที่ของ
นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เห็นแต่กระดอง ปูแหล่ กึบ หมดลงหมดละ
แล้วก็มีคอเขาน่ะถึงพูดถึงนะ
ตัวหนึ่ง ปูหายากเด้อจ้ะอยู่นี่เพิ่นขายกิโลละร้อย ขายให้พ่อค้าแม่ค้าไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ถือว่าราคาดีอยู่ ชาวบ้านก็พากันมาหาไปขายจ้ะ นี่ตัวหนึ่ง โอ้มองไม่เห็นปู เออ นี่ มันจะโผล่ขึ้นมาแต่ตา มันถ้าเบิ่งบ่ดีก็จะบ่เห็นนะจ๊ะ มุดไปแล้ว หาบ่เจอซ้ำ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปมันย้อนแสงบ่นะฮะ ขึ้นไปหาหม่องตื้นๆกัน <laughs> มีหม่องตั้งคุ ตัวหนึ่ง นี่หนึ่งตัว นี่เด้ จับง่ายๆเนาะเพราะว่าเพิ่นปั้นนาเพิ่นสิหว่านนาปังหรอก พอเพิ่นปั้นเสร็จปูมันก็จะขึ้นมางอย มางอยอยู่ถึง น้ำขี้ตมน้ำขี้ไถนะจ๊ะ ที่เพิ่นปั้นนาเสร็จแล้ว เราก็ย่างเก็บเอาได้เลย บางไฮ่ก็หลายบางไฮ่ก็บ่หลายจ้ะ จังไฮ่นี่ถือว่าหลาย เก็บสามสี่คนก็ได้หลายสุคนน่ะเดี๋ยวไปหาหม้องน้ำตื้นๆก่อนอืมอืมนี่มันก็จะยืนอยู่จังซี่เลย ปูน้อยอ่ามาเก็บกันต่อจ้า นี่อีกตัวหนึ่งนี่เด้ยืนอยู่จังสี่เลยนี่ก็ต้องใส่ถุงมือนะบ่ทันบ่ใส่ถุงมือมันจะหนีบมือเราเจ็บคือกันโอ้ยหืมนี่หนึ่งตัวกำลังย่างอยู่เลยนี่ตัวใหญ่ๆมันจะอยู่ในน้ำลึก นี่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่ไปแล้วไปแล้ว เอา แล่นไว้ <laughs> งมบ่ทัน อืมหลายเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเก็บก่อน หลายรอบแล้วเด้นี่ มาเก็บที่หลังเพิ่นก็ยังได้อยู่จ้ะ แสดงว่าไฮ่นี่ปูหลายคัก โอ้ปูหลายคัก แฮ่งเก็บแฮ่งเป็นตามันเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปทางใดก็พ้อไปเรื่อยๆนะ พ้อไปเรื่อยๆแบบ ปูมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยขึ้นมาเรื่อยๆเลย พุ่น ย่างอยู่พุ่น เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน จ้ะบรรยากาศทุ่งนา ฤดูนาปังนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆได้เบิ่ง นี่เพื่อนก็จะ พากันปั้นนาทำนาปัง ใกล้จะเสร็จกันเบิดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าน้ำคลองก็ปิดแล้ว เฮากะ มารับจ้างปั้นนาน้ำแล้วก็มา เก็บปูไป เฮ็ดกินไปดองน้ำเนื้อจ้ะ เดี๋ยว จะไปให้เบิ่งปูด้วยจ้ะจะไปเบิ่งข้างบน มีแดดแห้งคัก อืม นี่คือปูที่เราเก็บได้มื้อนี้นะจ๊ะได้ ได้หลายเติบเก็บสองไร่นาจ้ะไร่นาแรกหันปูบ่ค่อยหลายเนาะ แต่ว่าไร่ที่สองนี่ก็ ปูหลายจ้ะเก็บแป๊บเดียวได้ เกือบเครื่องคุเนาะขึ้นก้นคุอยู่แล้วนี่ เนี่ย ฝากเพื่อนๆกดตามกดเอ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะเป็น มือใหม่นะจ๊ะหัดทำคลิปเดี๋ยวจะ อัพคลิปให้ชมลงเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาคนอีสานนี่นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ